สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะ มาติดตามภารกิจกองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ เมื่อเร็วๆ นี้สำนักงานพัฒนาภาค 4 ส่วนหน้า จัดชุดส่งเสริมอาชีพจังหวัดยะลาเข้าพบนายอดิศร อาบูบากา สมาชิกกลุ่มผู้เลี้ยงโคเนื้อนทพ. โดยเจ้าหน้าที่ชุดออกพบปะเยี่ยมเยียนสมาชิกกลุ่มผู้เลี้ยงโคเนื้อนทพ. กลางน้ำ และได้มอบแร่ธาตุก้อน พร้อมทั้งให้คำแนะนำวิธีการให้อาหารข้น 2% ของน้ำหนักตัวเพื่อเพิ่มน้ำหนัก โดยการให้สมาชิกใช้วัตถุดิบในพื้นที่ให้ได้เพื่อประหยัดต้นทุนด้านอาหารข้นให้ได้มากที่สุด ณ กลุ่มผู้เลี้ยงโคเนื้อนทพ. กลุ่มตลิ่งชัน บ้านกือลอง หมู่ 2 ตำบลตลิ่งชัน อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลา และนี่คือภารกิจของกองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จบข่าว สุปริยา สุวรรณชื่น อ่าน